ดีเนาะท่านผู้ชม
เอาไทยไอ้นะ
นาน
ไปวางซีนเต็มๆกันแม่
จำเสียงคอยเว้านำละ
ตอนนี้ก็ไปบอก
อ๋อแม่มันสิเบิ่งมันเจขากล้องเด้อ
เอามาเบิ่งซินดาดนำกันพี่น้อง นี่คือซีนกำลังดาดเนาะ
มือกล้อง
ถืออยู่ละกล้องหน้าหรือกล้องหลัง
กล้องหลัง
กล้องหลัง
ชินดาดเนาะ
มีคนเข้าชมบ่ฮู้
หอมหอมเด้อพี่น้องเด้อ
มาไอ้สายวางถอยซีนก่อนเด้อ
อืม
บ่ได้ตอบเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นตาแซ่
ถ่ายรูปอยู่ตัว
อืม
บหลายเนาะ
เพราะว่าบ่ได้ไปเบิ่งหน้าจอ
ทำไมมองไทยวิดีโอก็ได้หน่อยหนึ่ง
ตอนนี้ ซินดาดที่
ก็มีไอจีไว้ให้ยังสันคัดที่ถ่ายวิดีโอไว้หน่อยหนึ่งก็ถ่ายไอจี
โอ้โหแล้ว
เพราะว่าอ่า
ไอจีบุ้งนี่อีไอจีก็เลย
กิน
โอ้ถ่ายแล้วก็บันทึกไว้ตัว
อยู่บ้านจอมเพชรเด้อพี่น้องเด้อ
ไอจีเขาต้องได้ใส่
กินวันเกิดลูกสาว วันเกิดน้อยๆ
วันเกิดลูกสาวอยู่บ้านจอมเพชรเฮ็ดแบบครอบครัวว่าซั่น
กินครอบครัว สี่ห้าคนเด้อ
เออ ถ้าว่าผู้ใดอยากซุกยู่อุดหนุนโอ้ยบ่แม่น
อุ้ย
ถ้าว่าผู้ใดอยากกินอยาก
ผู้ใด
นั่นก็ขอเชิญเข้ามาเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ถ่ายกล้องก็ได้มิว กล้องถ่ายนี่
ตอนนี้รอทานเนาะมันยังสุกบ่ทัน
ผู้ใดอยากซุกยู่แล้วก็
มาบ่ได้ เพราะว่าเขาตันทาง
กินไปแล้วก็หยุดไป
ส่งเลขบัญชีให้
เพราะว่าสุกบ่ทัน
เอาทุกมื้อนี้ต้องเป็นที่กอ
เออไปสิซุกยู่
คลิปมานางสุกหรือยัง
ลูกขนมค่ะขนมขนมนะทางเด้
ฮะ
อ
น้ำเบิดบ่มีพัวขึ้น
อืมบ่
เดี๋ยวสิแปะ QR อีหมิวไปหันให้
ทางขึ้นอังกี้บ่เพิ่น
สุกแล้ววะคลิปมาแน่
เอาเอาเงินให้แขกให้ให้มี่เออบ่ยอมซื่อๆบ่ยอมซื่อๆก็เอาเงินใส่ใส่ดีแม่เจ้า
เอ้ ย เออขอบใจขอบใจ
เออ
จากหน้อยถ้ากินเค้กเด้อ
เออเออเออ
จากหน้อยเป่าเค้กตัดเค้กให้อีลี
เขาบ่มี
ไปไปเรียกบ้างไปเรียกเอาน้ำขึ้นให้ได้บ่
ส่งได้หนึ่ง
น้ำกินเบิร์ดฮะนะ
เอาไอ้สายเฮ้ยลองขึ้นฮอโทรศัพท์ค่อยเด้
อืม
กล้องมันกำลังงาม ตกน้ำหน่อยนั่นน่ะ
ยังบ่สุกอ่ะ
เดเอาเอาไปเอาไปไปฮะ
สองเทื่อไปเลยเนาะกอง
กูยังพันได้กิน
ไม่อย่างผู้หญิงคือมากล้องไอโฟนวะ
ของไอโฟนมันสดมัน
ก็ไอโฟนมันงาม
สดแต่ว่าสดแบบงามมันบ่คือ oppo ไอ้สายมันแต้มคิ้วให้พร้อมมัน
อืมมันลองกินกันแล้ว อื ม
เอ้า
เห็ดหน้า
มักใส่กรอก
นั้นให้พร้อมคน
นุ่มนวลอยู่
ให้
เอาใช้แม่ใส่จานให้
สบายแน่แม่ลูกสิเอาไป
เดี๋ยวกำลังเอาให้ค่ะ
ใช่เห็นลูกเขาไม่ได้กิน
ตัวนี้เขากิน
บ้าเมื่อกี้มันก็ให้กระเห็ดก็หอ
อันอันเดียวน้ำก่อน
เดี๋ยวทวดอีกใบหนึ่งไป
เพราะว่าอยู่
เอ๊ะ
อืมเอามา
ไอ้สายนี่ไอ้สายย่างแบบไปเอาเลย
อืมอืมนี่นะมีอยู่เนี่ย
โอ้ช่วยลูกนี่ดิ
เอาไปแล้วเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
ได้เหรอ
ได้แล้ว
บอกแล้วมั้ยอยากกินแต่น้ำ น้ำไปเลยเบิด
อืม
น้ำเบิด
ยอแซบแซบยอยอ ว่าจังไหนวะยอเนาะ
เอาไม่เอายืมมือมาฮ้อนเลยตอนนี้
มันเป็นสกอก
เอ๊ะมึงโบยันมึงง่วยลงหันได้ว่ะไม่อยากคือให้ยังซันเนี่ยกูเลยไม่อยากท้ายแล้วกูท้ายอีกละ
ก็น้ำมัน
อืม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 แซ่บหลายพี่น้อง
อืมเด้อพวกเจ้าเด้อยอเด้อดีเด้อยอซั่นดอก
ยอขาว
นี่มันยอ
ว้ายอันมีกุ้งเนาะ
ดาด ยอกินกับแจ่วมะกอกอืม
อืม
บ่มีกุ้ง
เฮ็ดก็แซ่บเลย
ใส่กุ้งจะสองโล
งมหน่อย
อือหืออืม
อืม
เออเอาของเจ้าน่ะ
คุณตัว
เออเป็นหยังผมมีหลายแล้วไม่ได้เอาน้อยเดียวนี่แหละ
สิบพัน
โอ้
ดีใจขนาด
เติมวัดละสองเทื่อ
ยจะมาให้อย่างเนาะ เอาไว้ซื้อกิน
เติมอย่างวัดไวไฟกับ บ่บ่บ่ไม่ได้เติมหรอกเอาไว้ ปัดซอยเขียวอีน้อยก่อน
เอาของเอื้อย
ผมมีหลายดอกเดียวน้อยเดียวแต่เอมี่
เศรษฐกิจให้บ่ดีไปเอาของเอื้อย
ต้องเสียใจค่ะว่า
ของเราไปซื้อกิน
ถ้าว่าได้น้อยปกติจะเอาอะไรกว่านี้
อืม
เออ
เศรษฐกิจห้างบ่ดี
ปกติวันให้ล้านหนึง
ยังอีกสองเดือนเด้อบอลเกี่ยมจบอีก
คุณตัว
เอายังยังรีบไปซีเฮ็ดนั่นเนาะใครไปซีเฮ็ดจักเนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ขอรีบ
เดี๋ยว ติดตามในคลิปต่อไปเด้อบ่ฮู้ว่าสิกินหยังให้เบิ่งอีก